ใครยังหมวก
ใครยัง
หมวก
หมวกเองก็เป็นจังซั่น
เป็นหู้หู้เห็นบ่
เออ
ไอ้มันใส่ยังไง มัน
นี่นะครับ
ฮะ
ใส่ได้เลยครับ
ใส่ได้เลยแล้วมันกันยังไงครับเนี่ย
มันก็ใส่กันทะลอกกันยังได้นะครับ
ฮะ
กันห้อนก็ได้อยู่แล้วครับ
ใส่แบบเจ้านะ
มามาตรงนี้ครับ
มันมากันจังไดมานี่มาอยู่ใกล้ๆนะเอา
มาไอ้คุยทำแน่
อันจักบาทนี่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
หมวกอีหยังก่อน
หมวกอีหยังนี่
กันฝนได้อยู่วะ
มันกันได้เลยครับ
ฮะ
ฝนได้
เพราะกันได้เลยมันมันเข้ามามันเป็นทันทีกันแต่เวลาโดนๆมันก็เข้ามาชิดกัน
กันแสงได้ปะ
กันแดด
กันแดดได้ปะ
พอได้ครับก็พอได้อยู่ได้เป็น
พอได้อยู่
นั่นครับ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
เจ้าขายได้บ่นี่
ไปได้อยู่ครับได้อยู่
ได้
เมื่อนี้ขายได้อันแล้ว
ได้สองอันแล้วครับ
ได้สองอัน
สองอันแล้ว
อุ้ยอยู่ว่ะ
สายไฟแปลว่าจะใส่นี่
ได้เดี๋ยวได้สายไฟชำรุดครับ
อ๋อ
ทีม
กูนะเต็มคันรถเลยว่ะ
เราใครจะใครจะใส่
ไปเลยครับงาม
คือถามว่าซื้อไปเนี่ย ซื้อไปเฮ็ด
เอาซอยไปแน่มันมา
เออ
หมวกวิเศษ
ซอยอยากไปนะครับ
หมวกล่องหน
เดี๋ยวเดี๋ยวลองมึงอะมันสิเศร้าแดดได้บ่เนี่ยเอา
หมวกล่องหน
แดดมึงดู
มันก็เบิ่งแต่เบิ่งแต่มันบ่
มันตกนี่ครับ
มันบ่เข้าหัวเด้
เอา
เอาลองเปลี่ยนตัว
ลองไปตากแดดมึงดูมันหายห่อนวะ
ลวด ลวดสิบ่แท่งหัวก็สิ
นี่อันนี้คือแข้งตา
ฮะอันนี้เอา
เอาไปเอาลองเบิ้งเอา
เออ
เออ
ว่าห่อนว่ะเฮ้ยเฮ้ยอีหลีว่าห่อนเลยเนี่ย
สาบาน
พลังพิเศษหมวกหมวกล่องหน
แดดก็ว่าต้อง
พลังพิเศษ
เออเว้ยบ่ถึกแดดเด้
เออ
เออตัวนี้ยางดีเด้เดี๋ยวมายืนคู่กันข่อยเล่าเร็วๆข่อยสิซอยซื้อเร็วๆบ่ถึกแดดอีหลีเด้
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
ครับซื้อซื้อไปครับ
ซื้อไปทำไม
ไปทำไม ร้อยห้าสิบบาทเอามาหนึ่ง
เรียกเอาเลยครับ
เรียกเอาเลยเอา
เลือกเอาเลย
มี
ผมว่าเลือก
มีสิทธิ์เลือก
โอ้ยยังหลายอยู่นี่เมาบ่ล่ะ
จะมาเถอะ
คนใครอะไรยี่สิบบาทเอาบ่
ใจเย็นใจเย็นโยนาใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เอาเบิร์ดนี่เราไป
อันละร้อยเดี๋ยวป่ะ
มาแล้ว
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้หยังเลยนะ
บ่ได้ยัง
ไม่ถึงไอ้มันบ่ได้อย่างนั้น
เอาซื้อไป
มันบ่ได้อย่าง
เอาซื้อไป
ร้อยห้าสิบบาทบ่
อันละร้อยได้บ่นี่เบิดเหนียวหาอันนี้ห้าร้อย
กำลังคิดอุ้ยอุ้ยคิด
หกร้อยเท่ายัง
อุ้ย
หาร้อยซะ
มันลดหลาย
บ่ได้ยังหรอกครับ ซึ่งของอีก
นี่
อ๋อของ
หายากด้วยครับ
อ๋อ หาหลักยาก
ไปได้เรา
หาซื้อหาซื้อ
หาซื้อ
เออมันก็ได้
ทน
ทุนจักบาท
ทน
เจ้าของมันจักบาท
ใช่ครับ
อันนี้ลงทุนจะบาท
เว้ยคันมันเป็นเม็ดนี่หลีกันเม็ดละหลายบาทอยู่แล้วครับมันสี่สิบกว่าเม็ดผู้แล้วเนี่ย
โอ้
โอเคเอาเอา
หายากหายากมันหายาก
เอาเอา
มีงบแค่หาร้อยอ่ะเฮ็ดอะไรได้
สามอันสี่อัน
เอาเบิร์ดนี่ละพันหนึ่งเอา
เราว่าหกร้อย
หกร้อย
ด้วยเนาะ
ร้อย
บอกพันหนึ่งไม่ได้
ได้อยู่กัน
เอา
สุดได้ยิน
เอา เอา เอาเอาไปที่ไหนคุยกับ
เอาไว้
พันหนึ่งได้ยังไง
สิบใบไปซื้อสิบอันไปพันหนึ่ง
ได้ปะ
ได้ปะ
ฮะ
ฮะ
พี่เอามาให้ผม
เอาไปนอนพอได้ทุนละก็ร้อยยี่สิบบาทแล้ว
เออ
เอาเอาเก้าอันพันหนึ่งไป
เราจริงจังหมดด้วยน่ะ ของแท้ด้วยน่ะยาด้วย
เก้าอันพันหนึ่ง
ต่ออันพันหนึ่งได้ปะ
จะ เจ็ดอันไปครับไหม
เจ็ดอัน
เจ็ดอันเจ็ดอันพันหนึ่งเดี๋ยวหกอันห้าอันห้าอันหกร้อยเจ็ดอันพันหนึ่ง ได้ไลฟ์คลิปอยู่เลย
มึงเอาหกอันสองเทือตัวเนาะได้เปรียบดิ
เออ
เอาหกอันสองเทือวะล่ะ
เอาอันสองเทือ
เออเอากันสองเทือ
ห้าอันหกร้อยเพิ่นลดให้
อ่า
กันเสียเอาพันหนึ่งเนี่ย
เจ็ดอัน
เราว่าเจ็ดอัน
เรากำลังเรากำลังคำนวณอยู่นะ
เอาลองคิดดีๆลองคิดดี
เอาพันสองไม่หกอันเอาพันสองไม่หกอันเอาพันสองไม่หกอัน สองอัน
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยสิบสิบอันพันสอง
โอ้
เจ็ดเจ็ดอันเนาะ เจ็ดอันพันหนึ่ง
เจ็ดพันหนึ่ง
โอ้ต่อยากมากเลยร้านนี้
ต่
ต่อราคายากมาก
เดี๋ยว
ลดให้หลาย
หมวก
ลดลด
เนาะ
หมวกนี่ก็ต่อยาเลย
เราบอกว่าเราลดหลายแล้ว
หายากครับ มันเฮ็ดบ่เฮ็ดนี่เฮ็ดกันยากยาก
ผมมีผู้ใดกายเห็นขาย
ครับมันเฮ็ดยากหลาย
เออไม่อยู่
งานฝีมืองานฝีมือ
งานฝีมือ
ยี่ห้อยังนี่ มียี่ห้อปะ
ที่หอเบงเบง
นะ
ฮะ
เหลงเหลง
เบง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 
เบงเบง
มียี่ห้ออีหลีน่ะ
บาท
ผมนี่แหละซื้อเบงเบง
อ๋อ
มีเงินทอนปะ
บ่มีบาท
เนี่ย
เอาคือว่าได้ขายแต่สองอัน อ้าวคือว่าได้ขายต้องมีสามร้อยนะมือ
กินมาแล้ว
ฮะ
บาท
ซื้อเรากินมาแล้ว
ซื้อข้าวกินมาแล้ว
อ๋อซื้อของซื้อของ
เอาหมดนี่ละพันหนึ่งเอา คลิปนี้ออกแล้วแต่
ถึงใจเรา อะไรครับเนี่ย
มันเป็นดาวที่ดีแล้วครับ
โอ้เป็นดาวพร้อม เราขอแยกอยู่ด้วยเจ้า
ขอบคุณหลายเด้อครับครับขอบคุณหลายครับผมครับโซนหมานเด้อครับ
ครับ